เรื่อง น้ำนะครับสำหรับเครื่องเอสเปรสโซ่นะครับที่ถามกันมากจริงๆผมก็แนะนำให้ไปใช้พวกนี้ ไอ้ที่เรียกว่า TDS meter นะครับอันนี้ง่ายที่สุดก็คือว่าจิ้มเข้าไปในน้ำที่เราต้องการรู้เนี่ยก็จะรู้เลยว่าไอ้น้ำอันนั้นเนี่ยมีของแข็งที่ละลายอยู่ประมาณเท่าไหร่คือโดยหลักการคือถ้าของแข็งที่ละลายอยู่ในน้ำเยอะนะก็หมายความว่าพวกคาร์บอเนตก็จะเยอะไปด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่จะมีปัญหากับเครื่องเอสเปรสโซ่ได้นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างตอนนี้เรามีน้ำนะน้ำก๊อกนะครับก็คือถ้วยนี้นะครับ ก็ง่ายๆคือจิ้มเข้าไปมันก็ขึ้นมาเลย ค่า TDS ของน้ำก๊อกที่นี่เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 195 ppm นะ ในขณะที่ ระบบกรองที่เขาใช้กับเครื่องเอสเปรสโซ่ที่นี่เขาใช้ claris นะครับยี่ห้อ everpure นะรุ่น claris แล้วก็มีตัว Activate Carbon ช่วยด้วยนะครับค่าน้ำจาก 195 น้ำก๊อก 195 ตะกี้ก็เหลือที่ประมาณ 134 นะครับอันนี้ก็รู้คร่าวๆนะเร็วมากคือใช้ TDS meter ก็จะรู้เลยว่าการกรองของเราเนี่ยมันช่วยลดของแข็งที่อยู่ในน้ำได้นะครับ แต่อีกอันหนึ่งที่บางทีเราก็ใช้เหมือนกันเพราะว่า อันนี้มันเป็นของแข็งทั้งหมดก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะแต่ที่อันตรายกับเครื่องชงเอสเปรสโซ่เนี่ยจริงๆแล้วก็คือพวกคาร์บอเนตที่จะทำให้เกิดตะกรันได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ตะกรันด้วยเราก็จะใช้ผมใช้อันนี้นะ ที่เขาไว้เช็คน้ำของตู้ปลานะครับเขาเรียกว่า carbonate hardness test solution นะครับคือวัดค่า KH ซึ่งปกติแล้วก็จะสัมพันธ์กันไปหมายความว่า ถ้า TDS สูงค่า hardness หรือค่าความกระด้างของน้ำเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยนะครับนี่ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ผมมีตัวอย่างของน้ำก๊อกที่นี่มาที่ตะกี้บอกว่า TDS มัน 195 นะครับวิธีวัด hardness ก็คือทำอย่างนี้นะก็ค่อยๆค่อยๆหยดไปตามคู่มือนะครับ แล้วก็เขย่าไป แล้วก็มีตารางเทียบให้นะครับ อันนี้1หยด น้ำเป็นสีฟ้านะครับถ้ามันเห็นไม่ชัดไม่เป็นไรเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ1หยด หยดไปจนกว่าจะเปลี่ยนเนี่ยวิธีนี้เรียกว่าการติเตรตนะครับ2หยด เขย่า ก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ3หยด เขย่า ก็จะเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ4หยด โอเคยังไม่เปลี่ยน5หยดนะ ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ คาร์บอเนตสูงมาก 6 หยด โอเค เปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้เป็นจากสีฟ้าเป็นสีเหลืองนะครับ ตามคู่มือ ก็นับได้ 6 หยดนะเขาก็จะมีตารางเทียบให้ว่า 6 หยดเนี่ยดีกรีของความกระด้างนี้เท่าไหร่นะครับ อย่างในนี้ก็คือประมาณ 107 ppm นะ เดี๋ยวเราจะลองวัด ค่าน้ำของตัวอย่างของน้ำ claris เทียบกันละกันนะครับ เอาล่ะ อันนี้เรามีตัวอย่างน้ำอีกอันหนึ่งก็คือน้ำที่ผ่านเครื่องกรอง claris นะครับ ก็ลองดูว่าค่า hardness จะเป็นเท่าไหร่นะครับตะกี้น้ำก๊อกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 107 ppm นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมก็คือวิธี titrate ก็หยดไปแล้วก็นับหยดนะครับ หยดแรกก็เป็นสีน้ำเงินก่อน เป็นสีฟ้านะครับ 1 หยด 2 หยด ยังไม่เปลี่ยนนะทำท่าจะเปลี่ยน 2 หยด 3 หยด เปลี่ยนแล้วนะครับ นี่เป็นสีเหลืองแล้วนะครับ ก็ เทียบตารางก็ 3 หยดก็อยู่ที่ 53 นะเปรียบเทียบกับค่า hardness ของน้ำก๊อกที่นี่ก็คือประมาณ 107 นะ ก็ค่าความกระด้างเนี่ยก็ลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวอย่าง เราเทียบน้ำก๊อก claris นะ เดี๋ยวเราจะเทียบอีกอันหนึ่งคือ everpure ด้วยกันเนี่ย แต่เป็นยี่ห้อ 7SO 7SO นี่เดี๋ยววัดน้ำที่กรองแล้วด้วย TDS ให้ดูก่อนนะ TDS เนี่ย 197 ที่มากกว่าน้ำก๊อกตะกี้อีก TDS มากขึ้นนะครับ เมื่อกรองแล้ว โอเค วัด hardness นะ 7SO ก็เหมือนเดิมเป็น titrate นะครับ ใช้ตัวนี้เหมือนเดิม ผมไปเร็วเลยนะ 1 2 3 ก่อน เริ่มจาก3หยดก่อน 3 หยดก็ยังเป็นสีน้ำเงินนะครับ 4 4 นะครับ 5 ทำท่าจะเปลี่ยนแต่ยังไม่เปลี่ยนนะครับ 5 6 เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็คือ 6 หยดเท่ากับน้ำก๊อกนั่นแหละ ถ้าถามว่า TDS ลดไหมไม่ลดนะ 7SO hardness ลดไหมก็ไม่ลดนะครับ ไม่ลด ก็วัดให้เห็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นที่ลดที่เนี่ยที่มีก็คือเป็นระบบของ claris ที่ลดนะครับ บางคนถามว่า RO ได้ไหม RO ก็ ppm เนี่ยน้อยมากนะส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณไม่เกิน 5 นะครับ แต่ RO เนี่ยปัญหาคือว่า เป็นน้ำที่ aggressive คือมีค่าความกัดกร่อนค่อนข้างสูงนะ คาร์บอเนตน้อยจริง แต่ว่าไม่ค่อยดีสำหรับ มันอาจจะไปกัดกร่อนพวกโลหะหรือพวกหม้อต้มได้นะครับ ก็เลยไม่แนะนำ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของกลิ่นหรือรสด้วยนะ ซึ่ง ใช้วิธีชิมกาแฟเทียบกัน ก็หลายคนก็บอกว่าโอ้แต่กลิ่นบางทีมันก็จะไม่ค่อยขึ้นมา ก็ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นที่ไว้พิจารณาได้นะครับ ปรากฏให้เห็นเป็นตัวเลขนะ เครื่องมือพวกนี้ไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็หาได้ทั่วไป นะตามร้านตู้ปลานี้ก็ร้านเครื่องกรองน้ำนะ TDS meter หาซื้อได้ ก็มาไว้นะครับ ไม่ต้องไปฟังใครหรือไปถามใครแล้วก็วัดด้วยตัวเองได้ เพราะว่าน้ำในแต่ละที่เนี่ยบางทีมันมีค่าพวกนี้ไม่เท่ากัน เราทำร้านเราควรจะรู้ว่าน้ำของเราเนี่ยมัน มีค่าไอ้พวกนี้ค่าคาร์บอเนตหรือความกระด้างอะไรพวกนี้เท่าไหร่ ครับ